เปิดกล้องวงจรหาแมวทำเอาขนลุก แฟนๆแห่เป็นห่วงแมวสุดรักของแตงโมนิดาที่แอนนาเลี้ยงไว้หายไป เรียกว่าทำเอาแฟนๆต่างก็เป็นห่วง หลังจากที่แอนนาเพื่อนสนิทของแตงโมนิดาได้เผยว่า แมวชื่อแบมบี้หายไปเมื่อวานตอนบ่ายสามกว่าๆมีกล้องวงจรเปิดให้ดูด้วยนะ แมวหายไปตอนบ่ายโมงกว่า หายไปห้าชั่วโมงยังหาไม่เจอ เราก็เดินไปที่รูปแตงโม เดินไปบอกว่าโมกูไม่ไหวแล้วนะ ใจเสียหมดแล้ว วานให้โมหาแมวให้หน่อยสิ พอพูดเสร็จก็เดินออกจากบ้าน แล้วเจอแมวเลยค่ะ แมววิ่งเข้าบ้านเอง เพราะปกติแล้วแบมบี้ไม่ชอบออกจากบ้านอยู่ดีๆก็หายไป เสียใจแม่และแฟนคลับเก็บรูปแตงโมออกจากท่าเรือพิบูลสงครามทั้งหมดรูปอะไรเก็บหมดเลยเหรอ เสียใจและที่ผ่านมาเรียกว่าคอนเทนต์เหรอ การที่เอารูปไปวางคอนเทนต์หนึ่งปีแล้วก็เก็บออกเหรอ อันนี้งงนะ คุยกับแม่ตลอดพร้อมยกมือขอโทษเล่าเหตุการณ์ขนลุกคุยตลอดวันขึ้นศาลให้กำลังใจแม่อยู่เลยแม่ยังบอกให้เอาเสื้อผ้าโมไปขายได้นะ ถ้าเราเอาไปขายทัวร์ลงแน่นอนก็เลยไม่เอาไปขายและมีเรื่องที่จะเล่า ต้องขอโทษโมไว้ล่วงหน้าเพราะโมเป็นคริสต์ วงเล็บยกมือไหว้ แต่เราจะบอกว่าสามวันก่อนนี้เราไม่รู้เรื่องการเก็บรูปโม แต่สามวันนี้มีคนมาเรียกหน้าบ้านและมีคนมาเคาะประตูบ้าน ดูกล้องวงจรปิดก็ไม่มีคน รอบแรกได้ยินเสียงคนมาเรียกแอนนาแอนนา รอบสองร้องไห้ รอบสามเคาะประตูบ้าน เป็นเสียงผู้หญิง ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเหตุการณ์เป็นแบบนี้เลย